กองพลพัฒนาที่สองนะคะได้มีการนำกำลังพลขึ้นตรงบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดนะคะหรือว่าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่อาคารอเนกประสงค์นะคะกองพลพัฒนาที่สองพันเอกสาธิตอุ่นกายรองผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สองเป็นประธานนำกำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองพลพัฒนาที่สองร่วมกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยออกหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิตภายใต้โครงการต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ช่วยวิกฤตขาดแคลนโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและสำรองโลหิตให้กับโรงพยาบาลในเขตพื้นที่ใกล้เคียงและโรงพยาบาลตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยทั้งนี้ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมายังคงขาดแคลนโลหิตในกรุ๊ปเลือดต่างๆในส่วนปัจจุบันยังคงมีปริมาณโลหิตไม่เพียงพอกับความต้องการการใช้โลหิตของผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาซึ่งจังหวัดนครราชสีมามีแนวโน้มการใช้โลหิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มีสุขภาพดีร่วมบริจาคโลหิตได้ที่จุดรับบริจาคโลหิตใกล้บ้านเพื่อให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่เจ็บป่วยและเข้าการรับการรักษาอย่างทันท่วงที